สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Dannicha นะครับและช่วงนี้นะครับนั่นก็คือ Dannicha Story มีเรื่องเล่านะครับประเด็นที่ผมจะมาพูดในวันนี้นะครับมีทั้งหมดอยู่สองประเด็นซึ่งประเด็นนี้นะครับเป็นเรื่องราวของ hashtag save มิลลิ และ hashtag โหนกระแสซึ่งทั้งสอง hashtag นี้ทำเอาโลกอินเทอร์เน็ตแตกชาวเน็ตนะครับเขาออกมาทวิตเนี่ยถึงจำนวนล้านทวิตเลยนะครับเรามาดูเรื่องแรกก่อนนะครับในเรื่องของ hashtag save มิลลิสุดปังนะครับยอดทวิตพุ่งทะยานสู่สองล้านภายในชั่วข้ามคืนซึ่งสาเหตุที่เกิด hashtag save มิลลินะครับมีคนเข้าไปแจ้งความน้องเหตุที่น้องเนี่ยออกมา call out ซึ่งน้องเนี่ยออกมา call out และการ call out ของน้องคือแบบฟาดแรงมากนะครับจะเห็นจากได้จากคลิปวิดีโอนี้นะครับ
กาลครั้งหนึ่งในแดนชนบท มีหมาจิ้งจอกที่คอยสอนตามด้วยลูกแกะทั้งหมด หลังจากที่เป็นประธานแกะกูก็เลยกลายเป็นกบฏจะแกะขาวเป็นแกะดำเพราะสิ่งที่กูประสบ หน้าที่แห่งนี้เอาแต่ผลประโยชน์ บริหารจะเป็นคนกระโปกสั่งสอนหน้าเสาธงและสายพันธุ์ประโยคสุดท้ายตะกะยังคงกะโหลกอ้างศาสนาเข้ามาเป็นส่วนประสานให้มัน
แล้วบางทีเรื่องนี้นะครับอาจจะเป็นข่าวลือของเพลงนี้ก็ได้ถึงได้ถูกแจ้งความนะครับแล้วทีนี้เป็นกระแสทำให้วงการบันเทิงนะครับลุกเดือดขึ้นมาเป็นไฟเลยครับดาราเขาก็ออกมาพูดนะครับว่าประเทศที่มีประชาธิปไตยนะครับประเทศไหนเนี่ยคือพูดถึงรัฐบาลไม่ได้พอมีคนออกมา call out ใช่ไหมก็จะโดนจับส่วนคนที่เขามาแจ้งเนี่ยเขาก็ไม่ใช่คนธรรมดาเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของเรื่องนี้กันนะครับ เมื่อเช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับซึ่งนายชัยวุฒิเนี่ยได้ออกมาเตือนเรื่องการโพสต์ว่าด้วยเรื่องการสร้าง fake news ของเหล่าบรรดาคนที่ออกมา call out นะครับคือคุณชัยวุฒินี่เป็นใครนะครับคือเขาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ ดี เอส ไอ นะครับ
ก็ต้องตรวจสอบคนในรัฐบาลด้วย รัฐบาลบางทีก็ให้ข้อมูลผิดท่านก็ไปเอาผิดเขาเรื่อง fake news บ้างสิคะ
มีอ่ะไม่มีนะข้อมูลรัฐ
ซึ่งมีใจความว่ากลุ่มดารานักแสดงอินฟลูเอนเซอร์เป็นบุคคลสาธารณะที่ประชาชนรักและศรัทธาขอความกรุณาอย่าใช้สิ่งเหล่านี้เคลื่อนไหวทางการเมืองโจมตีรัฐบาลเพราะสิ่งที่ทำเป็นการบิดเบือนข้อมูลเป็นการสร้าง fake news ขึ้นในระบบโซเชียลมีเดียท่านพูดแต่ว่าทุกวันนี้มีคนตายเป็นจำนวนมากเพราะโควิดเนื่องจากวัคซีนไม่ดีเป็นความผิดของรัฐบาลแล้วมันจริงหรือไม่ต้องนึกถึงสิ่งที่รัฐบาลได้ทำมาได้จัดหาวัคซีนเป็นอย่างดีตามมาตรฐานเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านเราตอนนี้ อันนี้คือสิ่งที่คุณชัยวุฒิออกมาพูดนะครับทั้งดารานักแสดงอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆเขาก็ออกมาเรียกร้องในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัคซีนเรื่องการจัดการของรัฐบาลนะครับก็ในเรื่องนี้เขาก็บอกว่าเป็นการสร้าง fake news อาจจะโดนดำเนินคดีได้ซึ่งจุด peak ของเรื่องนี้นะครับก็คือในเรื่องของน้องมิลลิเนี่ยซึ่งน้องเนี่ยเตรียมรับข้อกล่าวหาจากหมายเรียกและมีคนนะครับไปถามน้องว่าเรื่องนี้จริงหรือเปล่า น้องก็ตอบมาว่าจริง อ่ะ ทีนี้เป็นไงครับ Twitter แตกจ้าลุกเป็นไฟเลยนะครับในชั่วข้ามคืน แล้วดาราต่างๆเขาก็ออกมาพูดเรื่องนี้กันเยอะมาก เดี๋ยวเรามาดูคอมเมนต์ของดารากันบ้างนะครับ คุณยิปซีเขาก็มา call out นะครับว่ามีประชาชนเสียชีวิตริมถนนอย่างน่าหดหู่สิ่งเหล่านี้ ถ้ามันมีใครใช้เสียงพูดอะไรออกไป ไม่น่าจะใช่การบิดเบือน เขาแค่พูดจากสิ่งที่เขาเห็นตามจริง ส่วนคุณต้นหอมนะครับเขาก็ออกมาพูดว่าอย่าหาทำเอาเวลาไปหาเตียงเดี๋ยวเด็กมันแรปด่าก็จะไปโกรธไปเคืองมันอีก คนตายทุกวันกับดาราโพสต์โซเชียลจัดลำดับความสำคัญนิดนึงแก้อะไรก่อนดี ส่วนมาดูคุณเวไทเทเนียมเขาบอกว่าประชาชนโกรธเคืองสิ้นหวังพอกันทีกับรัฐบาลชุดปัจจุบันโปรดเกล้าลงจากตำแหน่งและให้โอกาสคนที่ดีกว่า ส่วนคุณเดอะทอยนะครับเขาก็ออกมาพูดว่าเอาจริงๆเนี่ยศิลปินดาราที่เจอคนวิจารณ์หรืออะไรที่เป็น fake news ใส่ความกันแทบจะทุกวันไม่รวมทั้งเรื่อง bullying hate speech เพราะทุกคนสามารถวิจารณ์เราในด้านไหนก็ได้ ซึ่งต่อให้บางเรื่องมันไม่ใช่ความจริงแต่เราก็ admit มันไป แต่การที่ประชาชนวิจารณ์ในสิ่งที่เกิดขึ้นจริง แต่ถูกตั้งข้อกล่าวหานี่นั้น เท่ากับเป็นการปิดกั้นเสรีภาพพื้นฐานของมนุษย์ ซึ่งแทบจะไม่มีประเทศไหนซึ่งใช้วิธีนี้ เพราะมันก่อให้เกิดไฟที่ไหม้ไม่รู้จบ สิ่งที่ท่านทำในวันนี้จะเป็นการจดจำต่อวงการตลอดไป Fake News ที่แปลว่าข่าวปลอมหรือข่าวที่พวกคุณรับไม่ได้ ส่วนคุณเพชรนะครับเขาก็พูดว่า หมายมาเมื่อไหร่ฟ้องกลับทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งคนแจ้งนะจ๊ะ รับคำขอโทษเป็นการออกจากราชการหรือติดคุกนะจ๊ะ จะใช้กฎหมายปิดปาก คิดว่ากลัวหรือไง คุณเจนี่ปานันนะครับก็มาทวิตว่า อย่าให้คนที่วิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลที่มีความผิดพลาดมากมายต้องมาเจออะไรแบบนี้ save มิลลิในส่วนของน้องมิลลินะครับเขาก็มาโพสต์ทวิตขอบคุณทุกคนที่ support น้องนะคะกำลังใจมากล้นหลามจริงๆ น้องโอเคนะฮะ สบายดีเครียดอย่างเดียวคือไม่รู้จะใส่ชุดอะไรไป ขอบคุณมากๆ พร้อมสู้ฮะ รักทุกคนที่สุดเลยเบิร์บูถึงจะตอบไม่หมดแต่จะพยายามอ่านให้ครบนะครับ นี่เขาชาวเน็ตเขาก็แนะนำชุดมานะครับ ชุดไม่ว่าจะเป็นชุดทัวร์ชุดเออเหอแบบปังนะจ๊ะ แบบตารางสีมงคลมาก็มานะครับอ้าวชุด ประจำชาติไทยแลนด์ก็มาชุดลาตีก็มา เลอชุดนาตาชาโรมานอฟนะจ๊ะ ในส่วนของประเด็นเรื่องเอกสารเกี่ยวกับดาราที่ถูกหมายเรียกกรณีออกมา call out นะครับ จากการที่คุณสนธิยาที่ปรึกษากรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน สภาผู้แทนราษฎร และอดีตผู้สมัครสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ ได้ยื่นหนังสือถึงผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเพื่อให้ตั้งคณะกรรมการติดตามกำกับดูแล ตรวจสอบประเด็นดังกล่าวในช่วงสายของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งสำหรับรายชื่อทั้งหมดของดารานะครับที่ถูกร้องเรียนเนี่ยก็มีประมาณ สิบสอง คนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณตั๊กศิริพร คุณนุ้ยเชิญยิ้ม คุณคิงก่อนบาย คุณเอกชัยศรีวิชัย ยาย่าอุรัสยา หมากปริญมดดำคชาภา ปุ้ยพิมลวรรณ เพชรการุณพล คุณแม็กเจนมานะ คุณคิมเบอรี่ และคุณมิลินดานุภา นี่แหละครับ ซึ่งเมื่อเราเห็นเนี่ยในใบแจ้งความนะครับ ก็จะไม่ใช่คุณสนธยาแจ้งความนะครับ โดยคดีนี้ผู้ที่แจ้งความนะครับ นั่นก็คือคุณอภิวัฒน์นะครับ ซึ่งเป็นกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรี ประจำสำนักนายกรัฐมนตรี และประธานคณะกรรมการตรวจสอบและดำเนินคดีของผู้เผยแพร่ข้อความอันเป็นเท็จเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของนายกรัฐมนตรี และคณะรัฐมนตรี หรือคตส เขาเป็นทีมงานของคุณพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ ซึ่งหลังจากที่มิลลีและทนายได้พบกับพนักงานสอบสวนเนี่ยจากการทวิตข้อความผ่านบัญชีสาธารณะ twitter ตำรวจก็ได้เปรียบเทียบปรับเป็นเงินจำนวน สองพัน บาทนะครับ ผู้กล่าวหาแจ้งว่าไม่ติดใจเอาความคดีอาญาเป็นอันสิ้นสุด เก่งจังกับเด็กอะกับโควิดเก่งให้ได้แบบนี้บ้างนะครับท่าน ที่แท้เด็กตู่ฟ้องมิลลิเข้าพบตำรวจรับข้อหาผิดพรบคอม โดยผู้แจ้งความคือนายอภิวัฒน์ขันทอง กกต พชรมต ประจำสำนักงานนายก และปทกก ตรวจสอบและดำเนินคดีผู้เผยแพร่อันความเป็นเท็จเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีนะจ๊ะ เรารู้ว่าหน่วยสู้อยู่แต่พวกเราสู้ด้วย ถ้าเขาจะเล่นสกปรกแบบนี้ เราก็ไม่ยอมหรอก สิ่งที่เขาควรปรับไม่ใช่เงิน สองพัน บาทที่น้องต้องเสีย แต่คือทัศนคติของเขาเองที่ไม่ยอมฟังเสียงประชาชน ขอบคุณรูปจากข่าวสด คนที่แจ้งข้อหามิลลิคือทนายอิตู ข้อหาดูหมิ่นด้วยการโฆษณาทวิตวิจารณ์รัฐบาลแต่งเพลงเสียดสีนายก สรุปปรับเงิน สองพัน บาท สิ้นสุดคดีไม่ติดใจเอาความ แต่คนด่ากันทั้งวงการว้าวช่างฉลาดล้ำลึกจริงๆ เก่งกับเด็ก จากเหตุการณ์ แฮชแท็ก save มิลลินะครับ ประเด็นต่อมานะครับก็คือ แฮชแท็ก โหนกระแส ซึ่งมีการทวิตพุ่งอีกแล้วครับ ล้านแตกอีกแล้วใน Twitter นะครับ ก็เป็นที่พูดถึงดุเดือดมากนะครับ ซึ่งเนื่องด้วยในรายการโหนกระแส ซึ่งมีผู้ดำเนินรายการพิธีกรเป็นคุณหนุ่มกรรชัยนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะครับ ในรายการโหนกระแสเนี่ยครับ เขาได้เชิญคุณสนธิยามาพูดเกี่ยวกับประเด็นในการดำเนินคดีคนในวงการบันเทิง โดยมีทนายเดชานะครับ ซึ่งเป็นประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์เข้าร่วมพูดคุยด้วย โดยนายสนธิยานะครับ ระบุว่าเหตุที่ตนออกมาร้องทุกข์นั้นนะครับ เป็นเพราะต้องการให้ประเทศสงบไม่มีการทำผิดกฎหมาย และตนก็ฟ้องกลับ สองถึงสาม คดีแล้ว การไปแจ้งความเป็นการไปใช้สิทธิตามบทบาทในการร้องทุกข์กล่าวโทษให้เจ้าหน้าที่รัฐตรวจสอบข้อเท็จจริงเท่านั้น รู้สึกไม่สบายใจในหลายๆอย่าง ไม่เป็นเอกภาพ และไม่ตรงกับความเป็นจริง จึงให้ทางตำรวจไปตรวจสอบพิจารณาว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร หากเข้าข่ายก็ขอให้ตักเตือนในบทสนทนานั้นมีหลายประเด็นมากครับทั้งเรื่องดาราเรื่องการเมืองและเรื่องของวัคซีนเดี๋ยวเราจะมาดูสรุปประเด็นต่างๆใน twitter กันนะครับคุณตู่ภพธรนะครับเปลี่ยนจากพยายามแก้คนที่คุณคิดว่าเขาให้ข้อมูลที่บิดเบือนมาเป็นตัวคุณเองที่ควรให้ข้อมูลที่โปร่งใสน่าจะดีกว่านะครับถ้าจะเรียกไปสอบสวนรบกวนเป็น FaceTime แล้วกันนะคะส่วนเงิน สองพัน เดี๋ยวโอนให้ค่ะอยากได้เพิ่มบอกนะคะขอบคุณค่ะชอบทนายคนนี้ว่ะฟาดมาก ตอกหน้าหงายบอกว่าแล้วคุณสนธิยาคุณเป็นคนเก่งนะน่าจะไปตรวจสอบท่านนายกตรวจสอบรมต.อนุทินดีกว่าครับทำงานยังไงบ้านเมืองจนถึงเป็นอย่างนี้เอาเวลาไปตรวจสอบรัฐบาลมาตรวจสอบประชาชนมันจะได้อะไรพี่เพชรฟาดมากคุณสนธิยาเป็นใครหรอครับที่มาตัดสินคนนู้นคนนี้ว่าสิ่งที่เขาทำมันถูกมันผิดกฎหมายคุณสนธิยาเป็นศาลหรอครับคุณสนธิยาเป็นผู้ที่มีความรู้มากที่สุดในประเทศหรอถึงกล้ามาตัดสินคนนั้นคนนี้ว่าถูกหรือผิดพี่หนุ่มเปรียบเทียบได้ดีการออกมา call out เหมือนช่วยคนจมน้ำถึงคุณจะไม่ได้ช่วยแค่ส่งเสียงก็อาจจะไม่ทำให้เขาจมน้ำตาย นี่คือสิ่งที่ประชาชนต้องการอันนี้คุณหนุ่มเขาพูดในรายการข่าวใส่ไข่นะครับถ้าวิจารณ์ไม่ได้ก็ปิดคอมเมนต์หรือไม่ก็ลาออกไปซะ ทนายเดชาพังมาก
เลยคืองี้ถ้าทนการวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้เนี่ยนะก็เอาแบบนายกไงคือปิดคอมเมนต์
ครับ
อ่าหรือไม่อันที่สองเลยดีที่สุดเลยนะถ้าทนไม่ได้นะลาออกไปซะ ดีที่สุดเลยครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
คุณคิงก่อนบ่ายเนี่ยพูดได้ดีมากดาราดังเพราะประชาชนเราจึงควรเป็นกระบอกเสียงเพื่อเขาและถ้าคุณสนธิยาเป็นแค่นักการเมืองคุณจะนั่งเก้าอี้อยู่แค่สี่ปีแต่ถ้าคุณเป็นตัวแทนของประชาชนคุณจะอยู่ในใจของพวกเขาตลอดไปพี่หนุ่มคุณยาย่าเขามาโพสต์ให้รัฐบาลหาวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ มาให้ประชาชนฉีดฟรีผิดหรอคุณสนธิยาไม่ผิด ไม่ผิดแล้วคุณร้องทำไมฟาดกลับกลางรายการโหนกระแสถ้าคุณแจ้งความผมผมก็แจ้งความคุณกลับถึงคุณไม่แจ้งความแต่ผมก็จะแจ้งความคุณกลับข้อหาหมิ่นประมาทเดือดมากพี่เพชรฟาดกลับจนสนธิยาสตันสามวิเอ้ากราบไปก่อนเผื่อคุณเพชรเขาจะใจอ่อนกำลังจะก้มกราบโดนพี่เพชรเสยปลายคางโอ้คุณสนธิยาพูดว่ามาเลเซียมีการวิจัยว่าซีโนแวคมีผลเทียบเท่ากับ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ พี่หนุ่มก็ฟาดค่ะบอกว่าแหล่งข่าวต่างประเทศบอกมาแล้วว่ามาเลเซียจะเลิกสั่งซีโนแวคแล้วตอนนี้สั่งไฟเซอร์มาเป็น สี่สิบห้า ล้านโดสขนาดผลจากโรงพยาบาลก็บอกว่าไม่ใช่ข้อมูลที่น่าเชื่อถือต้องมาจากกระทรวงกรมวิทยาศาสตร์ปัญญาอ่อนฟ้องเก่ง ครับขอบคุณสำหรับการรับชม Dannicha Story มีเรื่องเล่าในครั้งนี้นะครับถ้าท่านมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับแล้วก็ส่วน อี พี หน้าจะเป็นประเด็นในเรื่องของอะไรนั้นนะครับฝากกดไลค์กดติดตามและกด Subscribe ช่อง Dannicha ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ
แล้วก็อ่ะเล่นได้ โหนโหโหโหน กระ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  โหนกระแห โหนกระแห กราบเรียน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 